เมื่อวันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายนิมิต วันไชยธนวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดสุพรรณบุรี ครั้งที่ แปด เพื่อทบทวนร่างคำสั่งเรื่อง มาตรการเร่งด่วนในการป้องกันและควบคุมโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา รายงานผลการดำเนินงานสถานที่ควบคุมเพื่อสังเกตอาการเริ่มป่วย และแบบสำรวจข้อมูลเสี่ยงโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา หรือค้นให้พบจบใน สิบสี่ วัน ในส่วนของเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี ดอกเตอร์เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี ได้เข้าร่วมประชุมครั้งนี้ด้วย ณ ห้องประชุมขุนแผน ศาลากลางจังหวัดสุพรรณบุรี